อ่ะพี่บีได้ตามไหมได้ตามเรื่อง
ตามอยู่ครับ
จับแชมเปี้ยนส์ลีกสองรอบเนี่ยพี่บี
ใช่ครับเขาจับสองรอบมาจริงดูแล้วมัน คนประท้วงคือแอตเลติโกมาดริดนะฮะเมื่อคืนนี้
ทีมเดียว
ใช่ที่บอกว่าเอ๊ะมันดูแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ให้ตรวจสอบหน่อย
ครับ
อืม
นะครับอ่าทีมอื่นก็คงงงๆอยู่ครับว่า เขาก็ไม่คิดว่าว่า ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับ องค์กรอย่างยูฟ่าครับ
ครับ
อืม
อืมโห
อืม
เสียหาย
ไม่มีใครคิดเนาะ
คือ
เสียหายต่อภาพพจน์นะ
คือ
โอ้
ครับ
ไม่มีอะไรเหลือเลย
คือแต่ละทีมมันทำโปรโมกันไปแล้วนะเมสซี่เจอโรนัลโดอ่ะ <laughs> ทุกสื่อเมสซี่เจอโรนัลโดนี่คือจุด
เออ
โอ้
ขายเลย
อืม
ไม่
แล้วลิเวอร์พูลนี่เขาก็ตัดอันนี้เลยฮะเส้นทางของมินามิโนะมาเน่มาเตรียมพร้อมไปแล้ว
ใช่ๆ
<laughs> เอาเด็กเก่า
โอ้โหเสียหายเสียหายสุดๆผมว่ามัน
เออ
พูดคำไหนดีอะ
อืม แล้วเป็นไงบีมาเจออินเตอร์มิลานเนี่ยครับ มีความหนักใจขนาดไหนครับคุณบีครับลิเวอร์พูลเราเนี่ย
คือพอมัน พอมันจะเด้งมาครับเด้งมาจากซาวส์บวกมาเป็นอินเตอร์มันเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ
ครับ
อืม
อืมเพราะว่าเพราะว่าอารมณ์ที่ว่าคุณจะต้องเจอกับทางทางทีมอย่างเนี้ยแบบเนี้ย
อืม
ก็ก็อย่างหนึ่งคือเจอซาวส์บวกมันรู้ว่ามันเบาครับ
อืม
ยิ้มยิ้มกันหมดเลย
<laughs> พอเจอ ผมว่าเจออินเตอร์มันหนักหนักขึ้นนะครับ
อืม อืม
แต่ถามว่ามันน่ากลัวเหมือน เหมือนเจออินเตอร์ที่เป็นคอนเต้ไหมอ่ะไม่ใช่นะครับ
อืม
ครับ
อ่าคนละแบบ
อ่าบีพูด
อืม
คนละแบบกัน
ถูกบีพูดถูกบีพูดถูก
อืมอืมเพราะว่าผมไม่ไม่เชื่อฝีมือซิโมเน่ อินซากี้มาแต่ไหนแต่ไรนะ
อ้าว
อืม